คันเบ้าเรื่องไปหาหมอเนี่ย
เออ
อีกหมอนึงโดน
มัน
เราบอก
มีอยู่เรื่องหนึ่ง คันบอกเรื่องไปหาหมอ
ฟังเพิ่น
พอจะไปหอดปั๊บ หมอถามมาเป็นหยังมาว่าซั่น เพิ่นนั่นก็ว่าบ่ได้เป็นหยังครับว่าซั่น แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าเจ้าสิอยู่ได้อีกบ่ด้นได้ว่าซั่น
เอา
คือว่าจังซั่น
เฮ้ยคลินิกเพิ่นสิปิด
ไปพุ่นนะ
สำหรับคลิปนี้ครับ EP นี้ก็จบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่รับชม เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว คนดังมานะ ติดบ่ล่ะ
ทานกลางเนี่ย กลางเนี่ยพอ ไฟเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเล่นอีกแล้ว ผู้ใดขางัวอีกแล้วเนี่ย ครับ โอ้มีปืนมาด้วยเหรอคะ ผู้ใดขางัวไผขางัวนี่
ยิงได้ไหม ยิงนี้ ยิงดิ ยิงคิวดิ
ไม่ได้ไม่สงสารไปฉี่ใส่ลุงคิวได้ไงเดี๋ยวลุงคิวเขาถ่ายนี่อยู่ ลุงคิวเขาลงคลิปอยู่ ยิงไอ้ดำน่ะ
ได้ปืนที่ไหนมาเนี่ย ไปยิงใครอะไปยิงใคร ยิงตะพดเหรอ สวัสดีครับเซียนบิวครับ
ยังไม่ถึงเวลาเล่นแม่ เขาจะทำ
เจ็บไหม
เขาทำกับข้าวไปฉี่แล้วก็ไฟก็ไม่ติดพอดี ถ้าหนูไปฉี่ไฟก็ไม่ติด
เอ้ยมันดื้อนี่หว่า
เซียนบิวไปใส่มา
อย่าไปฉี่ใส่นะ
เอา เปิดคลิปยังเซียน เป็นจะได้กินเหรอเฮ้ย ย่างเสือแล้วครับวันนี้เชฟเพิ่นว่าย่างเสือว่าสัตว์ โอ้ยคิดแถวภูเขาเด้ เชฟเบียวไม่ทำไง
โอ้ตอนนี้ ได้เลยได้จะสี่นะ
เป็นต้นเหนียวเนาะ
บ่เหนียวหรอก
บ่เหนียวแล้วผมมีแขวดีก็บ่เหนียวแล้ว
ปวดแขวจะได้อยากกินเลย
เออ โรงแรมอาหารผู้เฒ่าแล้วนี่ ย่างเสือตัวนี้ดิ ตัวนี้ยังครับเชฟ
จูเนาะจู
จูแล้วคือตอนใหญ่แท้
โอ้จูใส่ตอนใหญ่เนาะ
อ๋อ
หากินตอนน้อยๆเนาะ
โต ซอยจูย่างเสือครับวันนี้เมนูวันนี้ เชฟเบลครับ
เอาหมอมาแม่
เชฟอยู่
ขาพี่อ่ะดิ
เพียยังเพียว่าได้ปะ ไม่หยังคืองอแงแต่วันนี้เซียน เฮ้ย ไม่หยังคืองอแงแต่คืองอแงอย่างแนวย่ายเพิ่นเนี่ย เซียนคืองอแงแต่วันนี้วะ ฮะ โอ้เซียนอยู่วันนี้คืองอแงเป็นพิเศษแต่เนาะอยากกินหยังเนาะวันนี้เนาะ บ้านบ่เขาว่าเมื่อคืน
แท่งบอลเขาสามคู ถ้าเขาบ่แท่งให้เขาเมาลงแท่งให้
เสือสี่เหรอ เอาต่อ สูตรได้นี่ ต้มตะไคร้ให้ยัง
เฮ็ดน้ำจิ้มแล้วเนาะ
ก็บอกแฟนคลับคนนี้เอาน้ำจิ้มนี่บ่เอาน้ำต้มน้ำนี่ว่าน้ำจิ้มไปเลย สูตรได้อีก มาสนับสนุนนะครับ
พี่ผมมีบ่ครับ นั่นแหละครับ ขอสองอย่างกันครบเลย พออย่างหนึ่ง
มันบ่ได้ผสมมาบ่
มันบอกว่า
อ๋อ ของดีๆมีกินกับบ่กินเนาะ
กี่แค่เรา
บางแน่แต่ขี่เนาะ
กี่เสียหามเนาะ
คือบ่ใส่หมดเลยเหรอ พ่อวะ ขัดเขาบ่ได้ดอกเขาเป็นพ่อครัวมันเขามีหน้าที่กินอย่างเดียวครับ นะครับรอส้มรอส้ม มาแล้วมาแล้วครับปรุงแล้ว
ขวยเองบ่นี่
อ๋อ
นั่น
อวดตัวอวดตัว
นี่ละสิ่งที่ตามหาอยู่ ได้อยู่เด้ ย่านบ่
เฮ้ย เฮ้ย
ย่านโจรบ่
เฮ้ย
อ่าน
อย่างเลย
เขามันสุกแล้วปอย
ย่านบ่ มากแนวนี้เอง
โอเค
เฮ้ยลูกเจ้าจะไปใส่เลยสองคนนั่น
โอเค
มากแนวนี้เอง
เอ็น
ตัวนี้เขาย่านเนาะตัวนี้ย่าน
มันจะเมาเสียนไปจังเพื่อข่อยอยู่บ้านหยังก็โลด เอา ซิม เพื่อน สิเบิ้งสิเบิ้ง
2,400
เรียบร้อยแล้ว เนี่ยบ่ต้องเข้าปากยกโป้ล่ะรสชาติเป็นจังได
ได้
ผมบ่
ผมลำ
เอาสิแกง
กินเลยกินมันไม่ไงบ่เนี่ย
เอาลองเบิ้งกินหน่อยไม่ใหญ่ว่าซั่นดอก
แล้วพูดเถอะเว้ย กินอะไรยังงอ ฟังอยู่ห้องโดนมันไม่เหี่ยงว่ะ
กินเลยกินหอนไม่ไงบ่เนี่ย
เป็นไง อ๋อ เคมันพูดเนาะ
เข้มอยู่
กินหอตอนเลี้ยงงัววะ เป็นยังที่หอกินหอตอนเลี้ยงงัว
ส่งให้ท่านหมด
มุก มุกมาดไปก่อนไปสอบมุกเอาไหมไปสอบเอาไหม ครับเชฟวิทย์มาแล้วครับ
ครับบ่ ไปห่างพี่ ไปห่าง
เป็นยังคือว่าซอยห่าง
มันทีเลยมันทีขาดมันไหนมันไหนยำได้ไหมเออดีมัน
ได้
อ๋อ
เข่าเขียวคน
ซอยจูกลางซอยครับ ล่าสุดรายการแอบแซบกลางซอยเราก็กลับคืนมาเหมือนเดิมแล้ว
เรื่องหมอครับ
เอาไปยังหมอไปยัง
เบิ่งอยู่นี่ก็ได้หมอเบิ่งอยู่
หมอไปยัง
หมอสิไหม
โอ้ บ่มีหยังเลยตัวนี้
ลงมุกให้กินได้เยอะไหม
มื้อนี้บ่มีหยังเลยเห็นบ่นี่ไปกลับทำการบ้านก่อนข้อหนึ่ง
เปิดตำรามัน
โอเค มาครับมากินด้วยกัน
ต้องผสมโซดาป่ะเนี่ย
ต้มแล้ว
เซียนยูมาแล้วเซียนยูมาแล้ว ดูมื้อนี้ก็เป็นตาหักกันเนาะ
บ้าบกับไปฮะ
มื้อนี้ก็เป็นตาหักตาแพงกันแล้วเนาะ
ใส่ข่อยซี่มึงเนี่ยใส่ผักก็ซื้อกระเจียวได้พี่
กลัวจะตัดสามท่อนแต่มังกินว่า
จะ ใส่ตังอูน่ะนี่
ฮะโมเมนตังโอ
โอ้ อื้อหือ
ใส่ผักกระเสียบไปเลยร่วมผักกับเจียวอยู่คนละแจก
เสือครับ
มีแต่สิงโตเนาะมาอยู่นี่เนาะ
ก็พริกก้นแล้ว
ขันขาง่วงก็สิหมดไปขาเนาะขันหลายคนมาแกล้งเลย
พันธมิตรเลย
เออ
ไม่เห็นหมดแล้ว
ยังพันธมิตรคืออย่าง
บ่อยากพลาด
อ๋อเอาก็ได้อยู่หน่อยนึง นี่ยัง สามคน
บ่อยากพลาด
บ่อยาก
สามคนเถอะ
เอาคือบอกซิมนะครับละทิศ บ่ได้นะครับบ่
เมื่อเราบอกหางกล่อง
ยังอยู่ทางต่อ
เดี๋ยวเอาเนื้อมาใส่ให้น่ะสิบ่วิจารณ์เนาะ
มาแล้วย่างนะครับย่างนะครับ
หางกล่องกับย่าหมูกอย่างเดียว โอ้
จักแล้ว ย่างเสือครับย่างเสือ ปาโถ ครับ กินด้วยกันเด้อครับทีมงานเซียน Story มาเนี่ย ในห่างคนมาเองครับวันนี้ ในห่างเบลมาเอง
หอยแย่หวานดิ
ท่านอาจารย์
เป็นอย่างยายเป็นอย่าง
ต้นหนึ่งข้าวเหนียวเนาะ
โอ้ กินหอดยายอ้วนก็ได้ดิแล้วก็รักหนึ่งอยู่นี่
สาวเลย
มูนี่มุกคือแปลกเถอะวะ เอาลงใหม่ครับก็ลงก็ขึ้นใหม่เด้อ
ดูเสือครับแดงๆอย่างเงี้ยวะเนี่ยขาวๆจังหน่อยเนี่ยมันเนี่ย เห็นขาวๆของสีเนาะ
แช่ไปก้อนป่าตองครับ
ถึงขาวๆอย่างคือหัดที่ยาวเลย
เอาไปยังอ่ะ
ผมลองหวานคือกัน
พามพาม
แช่ไปก่อน
เราโน้ฮอร์โมนครับหลังเลิกงานแต่ประมาณนี้แหละครับ รายการแอบแซบกลางซอยเรากลับคืนมาแล้วนะครับ นี่
เอาไปมือซะกัน
เอาไปเพิ่นหัว
มาไหนเช่น
เนี่ย
วันนี้ครับมีหลายเมนูครับนี่ลาบปลาต้องขอเป็นมืออื่นไป โอเคเก็บไปกันยังบ่ต้องแซ่บพิษเด้อ
ย่ำเช้านี้
เอาแซ่บพิษแซ่บพิษไปก็ได้ เออโอเค
กินอันนี้ก่อน
วันนี้ก็ปิดจ็อบไปเป็นหนึ่งเมนูนะครับ กินเหนือก่อนป้าไปทีหลัง เอาไปเก็บไปเก็บ
ตรงนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
นี่แหละครับ เออสีมนำเลยเด้อท่าน
โอ้ข้างบ้าน
ขอข้าว
อีก15 นาที
เปื่อยป่ะ
ไม่
โอ้บนไหนอ๋อลาเตอร์เลย
โอ้ ตัวพอแต่เขาส่งให้สิต้องก็ถามปั๊บเหนียวเป็นคนตอบไปที่เว้ย ประมาณมาถามเองตอบเองไหม
ใช้เกมมาสามครับ
มันจะเบิ่งหมอครับผม
เป็นจะไหนคือว่าไปเบิ่งแต่หมอแต่หมอ
ไม่ได้ไปเฮ็ดงานมองมาดิ
อีก15 นาที
15 นาที
สุก
หมอไหม
ว้าย
เออมันต้องยังสี่ตัว
เอาได้เอาให้รางวัลเป็นได้แก้วนึง
มันต้องอย่างนี้สิ
มา เอาตอนใหญ่บ้างนะ
มันนี่กระดาษเลยวะ อู้ตอนนี้เลยดอก
จับหนวดเอาไว้มั้ง
มันหันเกือบบ่แหลก ตอนนี้พอ
กินต้นเสือครับเส้นเบียว
เสื้อผม
มากินเจ้าอย่าง
ป้านั่นว่าแต่จะร้อยจะร้อยได้
นี่เดี๋ยวพี่ประท่านนี่เดี๋ยวนี้
เจ้าอย่างท้องเดือนอย่าง สงกรานต์อะไรอย่าง
เอาไปกีบยังไรอย่าง
คลิปนี้แล้ว
เร็วๆพอกีบ
เล่จกจกเลย เสียบกูมูเป็นสมพักนี่
โฆษณาสมพักเลย
บอกเมื่อคืนเขาจะเล่มกินจนว่าอยู่วงหรอกว่ามันเบิดแล้ว เพิ่นเอาไป
เอาเถิด น่าจะว่าอยู่หันละไม่แล้วนะพี่
โอ้ เอาอย่าง 70% เลย
นี่เด้อเตรียมมาให้เราไปจีฮ้อนี่
อย่าง70%ได้ยินว่าล่ะเชฟ
อุ้ย
จักแล้ว
ใครเนี่ย สวัสดีค่ะยัง
70%
ชีวิต
ไอ้มันจะมาขอบอกพริก
ของจริงต้องคนหนุ่มคนนี้
ทุกคนนี่นับคนเลยแม่นบ่
เซฟเบี้ยวว่าใช่ปะ
นี่กันยังว่าบอกนี่ต่อยว่าแบ่งกันกินนี่มันเบิด ผมอยากมันสุกผมยังดอกผมอยาก
นี่หอดสมพักครับ
โอ้ยอยู่หันเลี่ยมจนว่าผมนึกว่ามันเบิดแล้ว
สมพักกับแก้มเราขาวแล้วมันจะเข้ากันเนาะทีเนาะ ผลงานเสือเนาะ
สวัสดีด้วยนี่
เสือกินเสือ
เพิ่นจะว่านะ
แต่กี้เขามีแต่เสือโผล่ที่ยาวพวกเดียวมีเสือเปรี้ยวเป็นเสือโผล่แทนละ
คนเราเกี่ยวกับท่านในกันหรือไม่จะเพิ่นเนี่ยว่า
เออ
ว่าสมพักหรอวะ คนทำงานเหรอวะ
ระบบยังปวดปาดแล้ววะ
โอ้ระบบที่ท้องมันกับคักกันอยู่
แม่บ้านน้ำมันสะอาดด้วยเท่าไหร่
ลุกสายจูไหม ตอนใหญ่แห้งเลยของแข็งเลย
ของเดียบเลยนี่
โอ้มาเบิ่งคำยังไง พระเจ้าร้อยอยู่เนาะ ก็จะม่วนกับปัญญาเนาะนี่กับคู่แข่งเจ้าร้อยบ่แพ้กันเด้อนี่
เราอยู่กันนี่
อยากว่าท่านเลยฮะ <laughs> ได้การได้การ
แก้เฮ็ดด้วยกัน
ว่าจะไหน
ไว้ แม่นอยู่แพ้ใส่เสือเลยพูดเนาะ
เนี่ยอย่าบอกเรื่องบอลไหม เศร้าอย่าบอกเรื่องบอลอย่าบอกเรื่องบอลนี่บอกเรื่อง
อันนั้นเพิ่นว่า
ท้ายคลิปอย่าบอกเรื่องฟุตบอลไหม
แม่นอยู่แพ้เพิ่นกินเราเลี้ยวพูดเพิ่นว่า
ขึ้นน่ารักอยู่
เริ่มบ่น่ารักแล้ว
เริ่มไม่น่ารักแล้ว
โอ้เอาเห็นฮันฮันฮัน
เขาวงการใหม่ๆ
บ่น่ารักคือเขาวงการเริ่มมีชื่อเสียงกันเด้
มีชื่อเสียงแล้วเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มทำตัวน่ารักแล้ว
บอกน้องหัวมวนครับ เลขก็บ่ถือได้กว่าเนี่ย บ่มีคนถือเลขเลยเอาเรื่องเลขเรื่องหวยผมสิด้วย
เขาจอดเสื้ออยู่
200 กว่าบาทเลยเหรอ
แต่ตอนไหนมันคืออย่าง
มาแล้วครับมาแล้วครับเส้นเก่งมาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วต้มซุปหางวัว
นึกว่าแต่บ่อสิไหม
บ่ไหมครับ
โอ้
กินแล้วสิกินฮอดแม่ใหญ่
เอาเป็นหยัง
แล้วหนึ่งเขา
แล้วหนึ่งเขาแซ่บแซ่บ
เอ
แล้วหนึ่งเขาสุกเร็ว
เซียนลำบกวัฒนาครับ
มุกยังไม่ได้นี่
มาครับ มากินด้วยกันครับวันนี้ มีซอยจุ ย่างเสือ ซุปหางงัว ครับ หลังเลิกงานก็ประมาณนี้ครับ เซียนยาวเฮ็ดหยังครับ เซียนต้น
นั่งเบิ่งให้ นั่งเบิ่งให้กำลังใจเขาเจ้าซื่อ
โอ้
โอ้ บ่ได้ใส่เยี่ยม
ไปหาหมอหัวกะมามื้อนี้
ครับผม มาครับ มาชิมด้วยกันครับ
เอาวันสีใส่แก้ว
เป็นหยังหมอยัง เป็นหยังคือไปหาหมอ
ผมก็ไปหาหมอได้ปวดขาอีกมื้อ
ย่นหมกมากครับเว้ย ก็กินพ่อแม่ไป
มื้อนี้ใช้ประกันสังคมบ่เสียจักบาท
เอา บ่เรื่องจริงตัวนี้ ไปหาหมออีหลีบ่นี่
ไปอีหลี ประกันสังคมครับมื้อนี้
อ๋อ
บ่ได้เสียจักบาท
ครับผม
เรื่องจริง
เพิ่นบ่ให้กินหยังบัดนี้
ฮะ
เพิ่นบ่ให้กินหยัง
เพิ่นก็บ่บอกหยัง แต่ว่าหันไปหาอีกหมออันนึงอัน
คันเว้าเรื่องไปหาหมอนี่
เออ
อีกหมอนึงโดนๆ มันมี เทื่อเราบอก
มันมีอยู่เรื่องหนึ่ง คันเว้าเรื่องไปหาหมอ
ฟังเพิ่น ฟังเพิ่น
พอแต่ไปฮอดปั๊บ หมอถามว่าเป็นหยังมาว่าซั่น
เอาอีกแล้ว
เพิ่นนั่นก็ว่าบ่ได้เป็นหยังครับว่าซั่น แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่า เจ้าสิอยู่ได้อีกบ่ดนเด้ว่าซั่น
เอ้า
คือว่าจังซั่น
เฮ้ย คลินิกมันสิปิด
เกินไปนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ EP นี้ก็จบไปส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามครับ เจอกัน EP หน้าครับผม เซียน Story ครับผม
เขียนก่อนไว้ บ่ได้คิดบ่ เขียนไว้ จังมาทักมาท่องเอา
ขอกันคลิปหน้าครับ เซียน Story ครับผม
เยอะสุดหลาย ร้านค้าที่บ่ได้ขาย